ด้วยความที่ตามันเป็นสองชั้นหลบอ่ะมันจะเหมือนกับแบบ
ปือตลอด
อ่า get
คือจริงๆเราก็ง่วงแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราทำหน้าง่วงขนาดนั้นแต่
ถูกถูก
อย่างมิสแกรนด์หนูก็เข้าเว็บเขาเลยค่ะ Miss MGI Organization หาอะไรหาผู้หญิงแบบพันธกิจมีอะไรซึ่งพอมาเห็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์อ๋อไม่มีอะไรตรงค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
มันมีเงาคนมงเนาะ
<laughs> อุ๊ยไฮไลท์อย่างนี้เลยเหรอ
เงามันมาเนาะ
สวยแต่งหน้าสวยมาก
โอเค ขอบพระคุณค่ะเพราะว่ามงแล้วจริงๆแต่ว่ามงจังหวะ
เอ้ยมันต้องมง
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พบกันอีกแล้ว บ้านนางงามขี้เมา
บ้านนางงามขี้เมา
วันนี้ยังไงวันนี้ตื่นเต้นนะ
เจอกันอีกแล้วพี่มิวบอกเลยเทปนี้ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
อีกแล้วอยากจะทำงานทุกวัน
<laughs> แต่บอกเลยว่าคนนี้คือเป็นคนที่แบบเขาเรียกได้ว่ารอบรู้รอบด้านที่สุด
ถูก
เวลาจับไมค์ปุ๊บนี่บอกเลยนะขนลุกทุกที
อยากเจอแล้วว่าเขาเป็นใครอะโอเว่น
อยากเจอไหม เดี๋ยวไปเชิญเขามาเลยดีกว่านะคะเฌอเอมมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ สวยมากวันนี้
อุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยจริงใครแต่งหน้าให้อ่ะอยากรู้อ่ะ
สวัสดี
แต่งเอง
ฮะ
หรอ
จริงปะเนี่ย
จริงๆจริงๆ
โห
มันมีเงาคนมงเนาะ
อุ๊ย
อุ้ย
เงามันมาเนาะ
ไฮไลท์อย่างนี้เลยเหรอ
สวยแต่งหน้าสวยมาก
โอเค ขอบพระคุณค่ะ เพราะว่ามงแล้วจริงๆ แต่ว่ามงจังหวะ
เอ้ยมันต้องมงใหญ่มันมีออร่า
เออ เราต้องไปมองต่อ
เหมือนมงแรกอะเหรอที่มันลงคอไปเลย
<laughs> มีมอยู่นะตอนนั้น
<laughs> อ่ะอันนี้มีคลิปใช่ไหม
อ๋อเหมือนเปลี่ยนมงปะใช่ปะเหมือนเห็นมงมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้ามงแรกมันจะรวบตึงไม่ได้ เพราะว่าใส่ครั้งแรกที่พีดีใส่ให้ก็คืออยู่ที่หน้าผาก
เหมือนของหนูเลยอะใส่
เออ
ถ้าไม่ทำผม
ใช่ถ้าไม่ติดแบบฟาร่าสักแปดชั้นอะไรเงี้ยก็คือมงอยู่ที่หน้าผากเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนซุนหงอคงก็เลยเปลี่ยนมงค่ะทำงานเปลี่ยนมงมาจากคนมงใหญ่เลยเป็นคนมงเล็ก
เออ
อ๋อ
โอเคอันไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
มา ได้ค่ะ เฌอเอมชยาธนุชสรทัศน์มิสแกรนด์ล้องคุณแหลนกูล
ว้า
เขามี signature
เขามีลูกเล่น
เอ อ
รู้สึกว่าเชยมาคราวนี้มันดู
แน่นอน
joy เนาะ
มันดูแบบ
มัน joy joy to the world มา
สดใสมาก
มาครั้งนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
กับการกลับมาครั้งนี้
โอเคค่ะ ทำจมูกก่อน
อ๋อ
จริงเหรอ
<laughs> ก่อนอื่น
อ๋อ
เออ
ที่ดูเปลี่ยนไปดูสวยขึ้นเนาะทำจมูก
ใช่ก็คือจมูกเพราะว่าจริงๆจมูกหักหลายท่อนมากคือตอนเด็กๆค่อนข้างจะ adventure ค่ะ
อืม
รถชนบ้างวิ่งชนกระจกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นจุดที่พี่ณวัฒน์แบบจริงๆจะไม่ก็ได้นะแต่มันเห็นชัดมากเลยว่ามันหักอย่างเงี้ยค่ะก็ทำจมูกแล้วทำตาเพราะว่าตาก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่หน้าต่างหัวใจ
โอ้
อืม
แต่เป็นหน้าต่างของแม่กระเทย
เออถูก
ที่เขาจะหาช่องบอกเราได้ว่าเรามี energy หรือไม่มีก็คือบอกหมอว่าในหนูต้องแก้ตาแล้วอะเพราะตาสองชั้นไม่เท่ากันอะขอแบบตาตื่นๆได้ไหมคะ
อืม
อืมเปิด
ยังไงคะให้มันดูตกใจตลอดเวลาค่ะ
ให้มัน
อืมตึง
ให้มันรู้สึกว่ามันดูแบบ ว้าวตื่นเต้นจังมีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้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 
เออก็ได้ตาที่แบบว่าดูไม่ง่วงละเพราะว่าเมื่อก่อนเราหน้านางแบบนะคะด้วยความที่ตามันเป็นสองชั้นหลบอ่ะมันจะเหมือนกับแบบ
อ่าปือตลอด
อ่า get get get
คือจริงๆเราก็ง่วงแหละแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราทำหน้าง่วงขนาดนั้นแต่คนก็จะชอบแบบเอ็มตื่นยังเอ็มตื่นยังเลยแบบแหมให้ละเมอเดินชนเลยไหมล่ะ
ง่วงด้วย inner
<laughs> ถึงจะรู้ว่าตื่น
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่านางงามกับนางแบบอะสำหรับเชอเอมอะแตกต่างกันตรงไหน
อืม เดินค่ะ
เดินใช่ไหม
เออจริงจริงมันแยกกันเลยเนาะ
คือคือจริง คือจริงๆมันมีอย่างอื่นที่มัน distinct กว่านี้
อืม
อืม
แต่ว่าในมโนสำนึกเราที่เราพยายามอย่างหนักแน่นนะคำว่าเดินมันจะขึ้นมาเป็นคำแรกคือนางแบบอ่ะเขาขายเสื้อผ้าขาย
เออ
อืม
คอนเซปต์ขายงานต่างๆที่มันต้อง present เราอาจจะไม่ได้มีความเป็นตัวเองมากนักคือความเป็นตัวเองมันจะขายในลักษณะของ characteristic ที่มันช่วยเสริมให้แบรนด์เนี่ยเด่นขึ้นแต่พอเป็นนางงามอะค่ะทุกอย่างมันคือ
อืม
all about me นึกออกปะ
อืม
เราต้องเด่น
อืม
ชุดก็ต้องขับเราทุกอย่างมันต้องขับเราดังนั้นน่ะถ้าเป็นนางงามแล้วเราไม่รู้เอกลักษณ์ของเราคืออะไรไม่รู้ว่าตัวตนของเราคืออะไรอะค่ะหนูว่าหลายๆอย่างมันจะยากมากๆก็ปรับเยอะนะเอาจริงๆก็พยายามมากเลยตอนมาเป็นนางงามหลายๆอย่างเราก็ไม่เคยคิดเกี่ยวกับตัวเองว่า
อืม อืม
อืม
เรามีอะไรดีอะไรคือความสวยอะไรคือความสง่าเราอยากจะเป็นนางงามแบบไหนอยากจะเดินแบบไหนอยากจะพูดแบบไหนคือถ้าไม่มาเป็นนางงามอาจจะไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนี้เลย
อืม เราเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะแบบมาเป็นนางงามเอาตั้งแต่แรกเลยนะครั้งแรกมาเลยอ่ะ
เอาโอ้โห อ่านเว็บก่อนว่าเขาหาอะไร
อ่า
อืม
อันนี้พูดจริงๆ
ถูกถูกถูก
อย่างมิสแกรนด์หนูก็เข้าเว็บเขาเลยค่ะ Miss MGI Organization หาอะไรหาผู้หญิงแบบพันธกิจมีอะไร
อืม
ซึ่งพอมาแข่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์อ๋อไม่มีอะไรตรงค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะลองดูก่อน
คือเราอาจจะอ่านไกลไปหน่อยไงเอาเรา
เออ
MGT ก่อนเราอ่าน MGI โอเคอาจจะไกลไปหน่อย
แต่เธอทำกันบ้านเสมอเลยเนาะ
เหมือนเราเข้าใจว่าการจะทำอะไรสักอย่างเราต้องดูก่อนว่าโจทย์มันคืออะไรจะได้ทำถูกไงเราก็ค่อยๆมาฟังบอสว่าเขาต้องการอะไรแนวทางคนมงปีที่ผ่านๆมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องคิดละสิ่งเดียวคืออะไรที่เขายังไม่มีแล้วเรามี
อืม อืม
เออ
เพราะถ้าเขามีแล้วเรามีไม่ดีเท่าคนอื่นหรือคนก่อนหน้านี้ขายไปมันก็เขาไม่ซื้อเนาะ
อืม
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 เราก็ต้องมาดูละค่ะ
แล้วคิดว่าแกนเขาหาอะไรและคิดว่าอะไรที่มันแบบตรงกับเรา
แล้ว
ก่อนอื่นต้องเล่น TikTok เก่ง
ถูก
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 ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็พยายามมากนะคะ
ถูก
อืม
เราก็อัลกอริทึมมันก็มหัศจรรย์เหลือเกินอะไรเงี้ย
ปกติเล่นไหมไม่เลย
เมื่อก่อนไม่เพราะเมื่อก่อนไม่ get เป็นคนไม่ชอบดูวิดีโออันนี้พูดจริงๆคือเป็นคนไม่ชอบดูวิดีโอสั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเราไม่
อื ม อ๋อ
get ความสนุกแบบ TikTok กับคอนเทนต์ที่เราตามอ่ะมันไม่ได้อยู่ในนั้น
อ่า
อืม
เอมว่ามันก็บ่งบอกช่วงวัยนะคือช่วงวัยเอมจะเป็นวัยที่มันชอบอาจจะไม่ใช่วัยเอมหรอกอาจจะเป็นแบบคนกลุ่มเอมอ่ะจะชอบอ่านอะไรที่มันเป็นหนังสือ
อืม อืม
หรืออะไรที่มันเป็นแบบ skip ตาเราเห็นเลยอ่ะเพราะถ้าวิดีโออ่ะเราจะต้องมานั่งรอไงว่าแบบเมื่อไหร่มันจะมีสิ่งที่เราอยากดูออกมาอะไรเงี้ย
อืม อ
ใช่ใช่
แต่ความ
ืม
ใช่
จริงถ้ามองมุมกลับนะ อย่างมิสแกรนด์เนี่ยเขาเอาตรงนี้มาใช้ก็คือการคุณน่ะต้องคิดว่า3วินาทีแรกคนอยากดูอะไร
ใช
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณปัดตกเลยมิสแกรนด์ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะความเป็น
่ อืม
star คือความ unique สำหรับเอ็มเรียกว่าความ
อือฮึ
unique ว่าแต่ละคนจะต้องไม่เหมือนกันต้องหาคนที่เก่งเรื่องการต่อยอดสิ่งที่ตัวเองมี
อืม
จะบอกว่า business ก็ได้
มาก
แต่ว่าจริงๆอะ business อาจจะไม่ได้มาจากการขายอย่างเดียว ในทัศนะของเอมนะเอมจะมีความรู้สึกว่าการที่เราเดินแบบได้
อืม
cast งานได้ cast โฆษณาได้เล่น MV ได้ โดยที่เรายังไม่ต้องเข้าสู่การประกวดอะ
อือฮึ
มันเป็นมูลค่าอย่างหนึ่งที่เราสามารถขายได้ในสายนั้นอยู่แล้ว หรือว่าการที่เราไปพูดตามที่ต่างๆออกงานต่างๆได้ค่ะก็เป็นมูลค่า ตัวนี้ก็เป็น business แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ turn กลับมาเป็นเม็ดเงินทันทีเฉยๆ
อืม
ถ้าทำให้ภาพมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่เราก็สู้ไง สู้ในทางที่จะเห็นได้ว่า เฮ้ย มงไม่ใช่แค่ขายของนะ แต่มงแล้วมี
อืม
อีกอย่างหลายอย่างมากมายให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบคำถามเก่งมากเลยอะ
มากเป็นคนพูดอะไรเราก็อยากฟังไปหมดเลยอะ
เอาเหรอ
คืออยากรู้ว่าเรียนรู้มาจากอะไรถึงแบบตอบแบบโชะโชะโชะขนาดเนี้ย
อ่านการ์ตูน
จริงเหร
<laughs>
จริง
อ
จริง
ปะเนี่ย
จริง
ในการ์ตูนมีอะไรแบบไหนอะ
การ์ตูนเรื่องอะไรอะ
ไม่ก็อ่านหลายเรื่องคือเอมเป็นคนอ่านหนังสือนะแต่ว่าโดยมากเป็นหนังสือการ์ตูนนารูโตะก็หลายเล่มเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย
แกนารูโตะตอบอะไรแบบนี้เหรอ
เคล็ดลับ เคล็ดลับนางงาม
เขา อาจจะสอนแบบว่าทัศนคติในการใช้ชีวิตการสู้ไม่ถอยอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆคือรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนทำอะไรจริงจังขนาดนั้นน่ะเป็นคนแบบหรอ
อ๋อ
กี่โมง
หน้ามันต้องอย่างนั้นเลยเนาะ <laughs>
ไม่จริงจังเลยดิ
หน้ามันต้องออกเลยเนาะ
กี่โมง
ที่แกพูดมาเมื่อกี้คือจริงจังกว่าชีวิตฉันทั้งหมดอะเข้าใจปะ
<laughs>
โคตรจริงจังอะ
ไม่ก็ชิวๆประมาณนี้อ่านการ์ตูนเล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลืออยากรู้อะไรก็ไปอ่านคือพี่อยู่จะบอกอย่างหนึ่งนะว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ใช่คนรู้อะไรเยอะเท่าไหร่แต่ว่าปีคือปีที่ประกวดนางงามครั้งแรกอ่ะมันตอบชิวๆไงแล้วคนคิดไปแล้วว่ารู้เยอะ
หรอ
แล้วพอมาทำงานทางสังคมที่เป็นงานเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยค่ะจริงๆทำด้วยความสนใจส่วนตัว
อืม อืม
ก็คือสนใจก่อนแล้วก็ค่อยไปทำเราก็รู้สึกเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งอะเนาะที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องจบด็อกเตอร์เราก็ทำได้พูดได้สนใจอะไรก็พูด
อืม
แต่ปัญหาก็คือพอพูดปุ๊บแล้วมีคนที่อุ้ยอยู่คนละขั้วบ้างไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยเขาก็โจมตีถูกไหม
อืม อืม
ที่หนูอ่านเยอะอะเพราะหนูโดนด่าเยอะค่ะ
อ๋อไปสู้เหรอ
<laughs> เอาไว้สู้
เราต้องงัดออกมาสู้
เลิศว่ะ
ใช่เพราะมันโดนด่าเยอะใช่ไหมเขาแบบรู้จริงหรือเปล่าเอามาจากไหนอ่ะแล้วไม่พอมีคนแบบมีคนตามเรากลุ่มหนึ่งนะคะจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีคนติดตามเนาะเขาก็จะบอกอีกว่าได้ข้อมูลมาจากเฌอเอมแล้วถ้ามันผิด
กัน
อ่าก็อีก
ความรับผิดชอบลงนี่อีกอย่างเงี้ยก็ต้องแบบกูก็ต้องดูอีกว่าถูกไม่ถูกข้อมูลปีอะไรเพราะว่าอะไรก็ตามอะค่ะมันจะวกกลับมาที่คนพูดได้เสมอ
อ่า ถูก
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่บางทีก็เลยเหมือนรู้เยอะทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นหรอกอืม
อืม แต่พอพูดถึงเฌอเอมอะภาพที่มันขึ้นคู่มาเลยอะคือการพูดแบบทางการการพูด่แบบมีความรู้ใน
ใช
ค่ะ
ชีวิตจริงอะเป็นคนพูดอย่างนั้นตลอดปะ
อืม ไม่
เฮ้ย อันนี้คือชีวิตจริง
<laughs> ทิ้งตัวไม่
งั้นในรายการเนี้ยอยากเป็นแบบนี้หรืออยากเป็นแบบนางงาม
คือถ้าไม่ติดว่านั่งแล้วมันแหนมันก็ลงไปแล้ว
ก็อย่างนี้ไปเลย
รู้สึกว่าในแบบความเป็นจริงแล้วว่าเฌอเอมน่าจะเป็นคนสบายๆเว้ย
สบายเป็นคนแบบว่าเหมือนมีอะไรก็ทำทำไปไม่คิดมากขี้
สบายใช่ไหม
เรื่อยๆชิวๆ
เกียจอะไรเงี้ยค่ะใช่
ไม่ละตอนฝึกพูดอะไรพวกเนี้ยมันคือมันแตกต่างจากชีวิตจริงมากแกฝึกพูดกับอะไรวะ
หรอ กับนก
ใช่ไหมดูการ์ตูนแน่เลยเนี่ย
สุ่ม สุ่ม ไม่ใช่นกจริงๆที่บ้านเลี้ยงอันนี้คือพูดมั่วๆออกมาใช่ไหมแต่ว่ามีนกอยู่ที่บ้านจริง
อ๋อเหรอ ใช่ ไม่ฉันดูแบบการ์ตูนพวกเจ้าหญิงไงมันต้อง <laughs> ว้ายน่าเกลียดว่ะเราต้องพูดออกมาว่า
ๆแบบว่าสวัสดีจ้านกน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ดูการ์ตูนเจ้าหญิงอะ
อ๋อ
คืออยากทำอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหม
อะไร
คือเราเห็นเขาตอบมาเยอะ
อืม
เราอยากให้เขาลองถามแล้วว่า
ขามันกว้างอ่ะ
ขอหนึ่งคำถามสำหรับโอเว่นมิสขี้เมา 2025 เชิญค่ะ
โอ้เคมแรงมากอะ
ตายละมันก็ต้องมิสกับมิสเนอะชนกัน
เคมแรง
นี่ลองนี่ขอนี่ลองไงนู่นเลย
ซะหน่อย เออ
เอาสิ
โอ้ยถ้าตอบไม่ได้ขายขี้หน้ามากเลย
คำถามไม่ยากคำถามทัศนคติค่ะ
อ่
โอ้โห
เออเออ
า วัดกันไปอีก
ไม่เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนประเภทเดียวกันคำถามก็คือ
เออเอาเลยเก่งไงพอเลย
คุณโอเว่นคะคุณมีเวลาทั้งหมด30วินาทีเพื่อที่จะบอก
ค่ะ
<laughs> เพื่อที่จะบอกกับคนที่อคติและบอกว่าคุณผมบางคุณจะพูดว่าอย่างไรคะ
คุณพี่คะ
ขอตรง
มันเป็นคำถามที่หนูก็โดนตลอดค่ะว่าทัศนคติ
อ๋อเอาเริ่มค่ะ30วิคุณโอเว่น
เอางี้นะคะ คนเราก็เรามีสภาพผมต่างกันนะคะเราก็มีผมน้อยบ้างผมหนาบ้างเพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมโลกเดียวกันก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
อ่า
เออ สวยสวยมากค่ะสวยมาก
อยากรู้ว่าถ้าสมมติเราตั้งคำถามได้ในเวทีใหญ่
โอ้โห
เออ
เราอยากจะตั้งคำถามอะไรอยากให้มีคำถามนี้อยู่บนเวที
ก็เคยตั้งมาแล้วนะที่จริงแล้วอะเพราะว่าตอนนั้น
อ่ะ เออ
Miss Earth เขาขอคำถามไปแล้วก็เคยตั้งคำถามเวทีจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะอ่ะถ้าเอาแบบแกรนๆก็ต้องบอกว่า
อืม
อะไรที่เป็นมูลค่ามากที่สุดในตัวคุณที่คุณจะนำมามอบให้กับองค์กรได้
ยากอยู่นะ
โอเว่นจะตอบว่าผม
บี
หนูมีผมค่ะ เพราะหนูปลูกผมมาค่ะตอนนี้มีมูลค่าละ
เอออยากจะปลูกเหมือนกันน่ะนี่ถามเองก็ไม่ได้ตั้งคำตอบนะก็ต้องพี่วิวแล้วล่ะเพราะพี่โอเว่นตอบแล้ว
วายก็คงเป็นหัวใจของพี่
นี่ล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เพราะเขาก็จะได้ความตั้งใจแล้วก็ได้ทั้งหมดที่มันสำคัญที่สุดในตัวของพี่ไปนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุด
นี่
เออ
เอ๊
เอ้ย
ทัศนคติ
ก็บอกแล้วถ้ามงมันไม่ใหญ่อะนะโยเว่นไม่มงหรอกหนูใส่มงนะไม่ได้ค่ะ ตลก
เอออันนี้คือแบบว่าซึ้งอยู่นะฟังแล้วจะรู้สึกแบบ
ทัศนคติ
ไม่
กินใจทัดใ
คนในฮอลก็จะแบบ
นี่จะมีทริคอย่างหนึ่งในการตอบก็คือตอบมาจากความรู้สึกจริงๆแล้วมันจะ
จ อืม
อืม
แบบว่าเราจะไม่ดูโง่อะเพราะมันก็ถูกของเราเสมออะ
เออ อันนี้ว่าหนูปะ ว่าหนู
เนี่ยคุณผู้ชมดูไว้นะคะไม่ต้องถูกสำหรับใครค่ะถูกสำหรับเราก็พอเออ
อะไรอย่างเงี้ย ถู ก
ขยายความไปอีก
แค่นี้ก็เถียงได้แล้วป่ะ
คืออยากรู้อันนี้กดดันป่ะเวลาทุกครั้งที่เชอเอมจะตอบคำถามมันเหมือนไฟทุกดวงบนโลกใบนี้มันจะส่องมารอว่าแบบว่าวันนี้จะพูดอะไร
อืม ไม่นะถ้าเทียบกับเดินแล้วไม่เลย
อ๋อตอนนี้กลายเป็นว่าเดินกดดันกว่าเหรอ
กดดันกว่ามาตลอดค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงตอบคำถามอะจริงๆแล้วคือหลายๆครั้งจำไม่ได้ว่าตอบอะไร คือเหมือนเวลาเราจะตอบอะเราจะรู้สึกเหมือนเราคิดมาก่อนแล้วนะสมมตินี่ใช่ไหมเป็นคนก่อนหน้าเอมถึงเอมปุ๊บนะทุกอย่างเอมจะลืมหมดเลยว่าเอมคิดอะไรมาแล้วมันจะตอบออกไปเลยแล้วพอตอบเสร็จปุ๊บในหัวจะมีคำแรกเลยว่ากูพูดอะไรไปวะ
ใช่เป็น อ๋อเข้าใจ
<laughs> จะมีคำที่เรากูพูดอะไรไปวะ
แล้วมันเบาป่ะตอนคนอื่นตอบอ่ะมันแบบ มันได้ยิน
มันคือไม่เหมือนเราจะพยายามไม่ฟังอะค่ะเพื่อที่เราจะแบบโฟกัสกับสิ่งที่เราจะตอบไม่งั้นอะมันจะมีความช็อตซึ่งความช็อตในการฟังคนอื่นอะมันเกิดขึ้นได้เวลาเราตั้งสมาธิมากๆก็คือใครตอบอะไรก่อนจริงๆไม่มีผลกับเอมไม่ได้สนใจ
อืม
นี่
แล้วก็ไม่รู้
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ยแหละ
นี่แหละ
เป็น trick เป็น trick
ทำให้แบบว่า เราจะได้เห็นตัวตนเขาแบบจริงๆเลยว่าเขาไม่ฟังใครทั้งนั้นแล้วเอ็มคิดว่าตอนเนี้ยแกนต้องการอะไรในตัวเอ็มสิ่งที่มันแบบ
อืม เขาก็น่าจะต้องการการพูดของเรานะคิดว่าน่าจะต้องการแบบว่าความสามารถในการสื่อสารกับสาธารณชนไม่ว่ากลุ่มมากหรือแบบกลุ่มน้อยอะไรแบบเนี้ย
อืม จริง
อืมกระบอกเสียงเนาะ
ค่ะ เป็นอาจจะเป็นความเป็นกระบอกเสียงเพราะว่าจริงๆแกรนทำหลายอย่างไม่ได้ทำแค่การประกวดนางงามกับการขายของอย่างเดียวแต่ว่าตอน
ใช่
อืม
เนี้ยเขากำลังกระจายไปทำในภาคส่วนอื่นๆเช่นเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมการทำดาราศิลปินที่บางทีเนี่ยมันอาจจะต้องมีการสื่อสารหลายทางเอ็มก็คิดว่าน่าจะเป็นความสามารถหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ยังขาดอยู่ในองค์กรนี่คือการเป็น speaker ประจำองค์กร
อืมแล้วตั้งแต่เชเอมเป็นนางงามมาใช่ป่ะเชเอมทำอะไรเพื่อสังคมบ้างเผื่อแบบใครที่แบบเพิ่งมาเห็นเชเอมตอนนี้
ประมาณนั้น โห คือจริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้ว่าแบบเราทำในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยแหละก็คือเรามีความรู้สึกว่าก่อนเรามาเป็นนางงามอ่ะเราก็เป็นนักเรียนเราเป็นนักศึกษาเราเป็นคนธรรมดามาก่อนมันไม่ต้องรอถึงขั้นที่เราเป็นนางงามก็ได้แล้วเราค่อยทำแต่ถ้าอะไรที่ทำในฐานะนางงามอะนะคะ
อืม อืม ใช่เอาที่เป็นนางงาม
เรามีความรู้สึกว่าการตอบคำถาม final มิสแกรนด์ขอนแก่นน่ะคือสิ่งหนึ่งที่แม้ว่าเวลามันจะสั้นมากๆ60วินาทีเองแต่เราทำในฐานะนางงามก็คือตอนนั้นน่ะมันเลือกตอบได้หลายแบบคำถามมันคือถ้าคุณสามารถเหมือนสร้างกระแสให้อะไรบางอย่างในสังคมมัน Impact ได้เนี่ยคุณจะทำอะไรหัวข้ออะไรเราก็ใช้วิธีการยังไงตอนนั้นก็คือในหัวนะมันมีมาตรากฎหมายอันนึงขึ้นมาแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันยากเกินไปที่จะสื่อสารตรงนี้แล้วก็คิดด้วยคือเราไม่ได้ตอบคำถามคนแรกไงเราก็คิดนะว่า
อืม
อันเนี้ยคือสิ่งที่คนน่ะน่าจะไม่อินโดยเฉพาะคนดูนางงามที่เขาแบบว่าไม่ได้สนใจในประเด็นที่มันซีเรียสมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าคุณเป็นนางงามแล้วเสียงของคุณมันจะถูกแบบ
อืม
ได้ยินถูกจับจ้องคุณจะมี
อืม
airtime แค่ครั้งเดียวอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยซ้ำถ้าวันนั้นเราไม่ได้มงจังหวัดขอนแก่นคุณจะทำอะไรเพื่อสังคมคุณจะเลือกพูดในสิ่งที่คนจะอินมากหรือพูดในสิ่งที่ต้องพูดเพราะไม่มีใครทำ
อืม
ตอนนั้นเลือกพูดในเรื่องของมาตรการการฝากขังนักโทษเปรียบเทียบนักโทษคดีการเมืองกับนักโทษทั่วไป
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวนะคะอันนี้จะว่าแบบว่าผิดหรือถูกก็ได้คือสำหรับเอมอะเป็นบาร์ทางการเมืองที่สูงที่สุดละในวงการนางงามที่เราแตะได้
อืม
นั่นคือการเรียกร้องเพื่อผู้ทำกิจกรรมหรือว่านักเคลื่อนไหวที่ถูกฝากขังอย่างไม่เป็นธรรม
อืม
โดยถูกต้องคดีการเมืองอันนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าไม่น่าจะสามารถเกินได้มากกว่านี้แล้วค่ะเพราะถ้าเกินกว่านี้
ใช่
พิซซ่ามาแล้วจ้ะ
ใช่ <laughs> ถูก
โดนแล้วค่ะ
<laughs> โดล่า
แต่ว่าดีนะ
อืม
เนี่ยแหละคือนางงามที่แบบมีคุณภาพ
คือเหมือนเราได้ความรู้ไปด้วยเลยอะเมื่อกี้
ใช่ใช่
เหมือนเอาจริงๆวันนั้นอะยากเพราะว่ามันหนึ่งคือมันจะมีเรื่องของถ้าเป็นคดีที่ตัดสินโดยมีศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาเอี่ยวแล้วเราไม่รู้ว่าคนที่ถูกฝากขังด้วยกรณีเนี้ยมีทั้งหมดกี่คนแต่ละคนต้องคดีอะไรบ้างเราจะโดนหมิ่นศาลได้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดสดแล้วก็เป็นการถ่ายทอดในฐานะสื่อบันเทิงตอนนั้นก็ต้องเลี่ยงคำเยอะเหมือนกันแต่ก็หมดที่60วิพอดีเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่
เหมือนเรียนตลอด
smooth ที่สุดแต่เป็นคำตอบที่เราภูมิใจที่สุด อืม
อืมรสอ่ะ
แล้ว
ขนลุก
แล้วคิดว่าอะไรคือแบบจุดสูงสุดของการเป็นนางงาม
ก็ถ้าหลายๆคนก็น่าจะเป็นการได้ตำแหน่งใหญ่นะคะแต่ว่าสำหรับเอมอะเอมรู้สึกว่าแบบอยากเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากเป็นคนที่เมื่อเรามองย้อนกลับมาอีกสัก3 ปี5 ปีก็ได้เรารู้สึกขอบคุณที่ตัวเองมาอยู่ตรงนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จหรือ success ในบางเรื่องอะเขาอาจจะไม่ใช่แบบเอ้ยที่หนึ่ง top tier เสมอไปแต่เขาจะมีออร่าบางอย่างของคนมีความสุขคนที่มันมีความพอใจในชีวิตอะเราเอมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยคือเอมอยากเป็นอย่างนั้นแม้ว่าเอมอาจจะแบบไม่ได้ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้อย่างอิซาเบลล่าเมนินหรือว่ามาริยาคูเลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโอเคเขาเป็นที่หนึ่งอันนี้ก็ใช่แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าต่อให้เขาไม่ได้แบบมาเป็นนางงามหรืออะไรอ่ะมันมีออร่าอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นชีวิตที่ดีนะ
อืม เขาภูมิใจ มาก
ใช่เขาภูมิใจในตัวเองเขารักในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าเวทีนางงามอ่ะจริงอยู่ว่าเราอาจจะมีการดูโดยคอมเมนต์เป็นหลักนะคะแต่ถ้าเราวัดที่ตัวเวทีจริงๆอ่ะเอว่ามันคือพื้นที่ที่เรามาหาคุณค่าของตัวเองจริงๆ
ๆอืม งั้น
แม้ว่าส่วนใหญ่คนอื่นจะชอบหาคุณค่าในตัวเรา
<laughs> งั้นแรงผลักดันในการเป็นนางงามก็คือ
<laughs> เงินค่ะ
ถูก
<laughs> ขอโทษขอโทษนะคะที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกพี่คิดแต่ว่ามันก็คือเงินค่ะ
เออ ก็ถูก
แต่มันคือเรื่องจริงนะ
จริงสุด
มันคือเรื่องจริงก็เป็นงานก็เหมือนงานงานหนึ่งอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องถามเชฟเอ็มหน่อยว่าเหมือนเปลี่ยนมงกุฎปะ
ๆเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่เปลี่ยนมงกุฎ
อืมคุยเรื่องนี้หน่อยคือเรื่องนี้อยากรู้มากเพราะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ก็หน้าตาเขาก็จะดูผู้ชายขึ้นนิดนึงเดี๋ยวขอเชิ
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะเออขอดู
ไหนไหนไหนเอามา
ญมงกุฎก่อนนะคะเชิญ
หน่อย
พี่ดีโอ้ยพี่ดีเข้ามา
มงกุฎ
อุ้ยพี่ดี
โอ้ยสวย
พี่ดีอยู่นู่น
อยู่นู่น
โห
ให้เขาถือ
ใช่คือมันไม่ได้มีอะไรมากนะมงกุฎเนี่ยมันจะเน้นกราฟิกเพราะว่ามันเป็นมงกุฎแบบที่ ไม่แน่ใจว่า PD คิดขึ้นมาคนเดียวหรือว่าหลายคนคิดนะคะเป็นมงกุฎที่ต้องมีไดโนเสาร์สี่ตัว
เนาะ
อ๋อ
นี่
เออมีไดโนเสาร์จริง
ต้องมีจีจี้สี่ตัวแล้วไม่พอต้อง
จีจี
ใส่ได้สองด้านด้วยอีกด้านจะเป็น
คือโจทย์เราอะต้องใส่ได้สองด้านด้านหนึ่งจะ
เฮ้ย
เพราะ
มีความหวานด้วยความแบบมีดอกไม้อีกด้านหนึ่งจะ
อ๋อ
ใช
แบบไดโน่เสาร์ค่ะ
อุ้
เป็นดอกคูณตรง
โ
ย
กลางตรงกลางคล้ายๆพระธาตุขำแก่นในความคิดของเอม
ห
อ๋อ
ซึ่งเป็นการตีกันระหว่างพีดีกับทีมงานค่ะว่ามงกุฎจะมีไดโนเสาร์ไม่ได้และทุกอย่างต้องอยู่ด้วยกันได้ภายใต้คำว่ากราฟิกแล้วดูเท่สับสนป้านิดนึงเนาะ
เออ
สับสนสับสนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ๋อเวลาปิด
ปกติเราจะเน้นจีจี้ก่อนยกเว้นงานที่ต้องการความดูเป็นจริงเป็นจัง
โคตรถูกต้องอ่ะ
มันเป็นไดโนเสาร์จริงๆนะน่ะ
เออ ใช่มันคือ
ถูกต้อง
แต่พอดูรวมๆคือมันสวยมากอ่ะ
ไดโนเสาร์จริงๆใช่แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนผมบางเหมือนกันถ้ารวบตึงนะคะอันเก่าเนี่ยมันจะลงคอไปเลย
อุ้ย อืม
ก็เลยทำอันใหม่มาเพื่อให้อุ้ยมันตั้งได้สามารถอยู่บนหัวได้
เออมงมันเลือกคนจริงๆเนาะ
สง่าเลยอ่ะ
คือมันเป็นมงที่ไม่เหมือนมงอันอื่นเพราะว่าอันอื่นนะเขาจะลาดลงไปข้างหลังเป็นแบบนี้ถูกไหมคะจะเป็นมงครึ่งหัวแต่อันเนี้ยมันเป็นมงเต็มหัวเพราะว่ามันใส่ได้สองด้านก็จะแบบมิสเตอร์อยู่นิดนึงเนาะมงกุฎมิสเตอร์ไหม
อ่าฮะนึกออก
เออ
ในส่วนของฟังก์ชันน่ะนึกออกปะ
เป็นมงกุฎชายแท้นะคะ
ฟังก์ชันวัน
เออ
ใช
ไหนลุคแบบนี้แล้วก็ใส่ด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่เราก็ใส่ได้สองด้านก็อีกด้านหนึงก็เป็นดอกไม
อ่ะขอดูด้านหวานหน่อย้ค่ะ
โอ้ยแล้วหวาน
ด้านหวานก็จะหว
สวยมา
เลย
าน
ก
ก็จะหวานเลยก็จะเป็นมงกุฎแบบหวานๆอะไรอย่างนี
แปลกป่ะมันแค่เปลี่ยน้แค่ไดโนเสาร์กับดอกไม้อะแต่ว่ามูดต่างกันเลยนะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะที่มาเพราะว่าตอนแรกคนก็ถามนะว่าขอนแก่นเนี่ยล็อกมงหรือเปล่าตอนนั้นก็เลยเอามงมาใส่ให้มันลงไปที่คอ
แล้วก็ล็อก
แล้วเราก็บอกว่าถ้ามันล็อกมงจริงมันต้องพอดีหัวค่ะ
ล็อก
เออ
แต่ถ้ามงมันลงมาล็อกคอแบบเนี้ยถ้ามงมันลงมาล็อกที่คออย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ล็อกค่ะ
มันต้องคิดมาแล้วสิเออ เลิศ
ลำบากมากตอนนั้นลำบากมาก
อ๋อเห็นไลฟ์สดไงตอนไปดูไลฟ์สดที่เอาวงลงมาจากแล้วเป็นมีมมาก
อ๋อ ใช่ ก็คือเป็นการรีวิวมงแบบใหม่แบบสับที่ไม่น่าจะมีใครทำได้อีกแล้ว โอ๊ยจริงๆนี่เป็นสิ่งที่มิสแกรนด์หาอยู่หรือเปล่าคะ
อ่า
คนที่แบบว่าสามารถเอาหัวร้อนมงได้อะไรเงี้ยจริงๆทางมิสแกรนด์ก็
อ่า
แบบใหม่
คงจะมีอยู่คนเดียว
แล้วพรุ่งนี้เข้ากองแล้ววันแรก
ใช
หรอ
จริงเหร่อเตรียมตัวไงบ้าง
ก่อนอื่นทำใจก่อนค่ะ <laughs> สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำใจนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ได้ออกมาอีกหนูว่าเข้าแล้วเข้าเลยมันเป็นเหมือนสมรภูมิสุดท้ายแล้วอะ
เล่นใหญ่เลยป้าพวกเนี้ยที่คิดไว้อะ
ใหญ่
นี่รอดู
นี่
รอดู
ใหญ่ไม่รู้รุ่งหรือร่วงไม่รู้แหละแต่ว่าคิดไว้แล้วว่าแบบ มันจะต้องแปลกใหม่แตกต่างเอมีความรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรสุดตัวแล้วมันไม่ได้อะ
อืม
เอออย่างน้อยนะคะความเสลอมันอยู่แค่เดี่ยวเดียว
ไม่
แต่ความเสียดายมันจะอยู่นานค่ะเพราะฉะนั้นทำไปก่อน
เออ ทำไปเลย
ไม่เราจะใหญ่สู้มิเชลได้หรอได้ข่าวเป็นลูกเมียน้อย
เออเมื่อกี้ เออ
เออเป็นลูกเมียน้อยเป็นลูกเมียน้อยออกทุกงานแต่งหน้าเอง
เออนายเห็นไหมลูกเมียน้อย
เออยังไง
ไม่เรามิเชลก็คือมีช่างตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือช่างคนเนี้ยแหละค่ะ
น้อยทำไมรักลูกไม่เท่ากันเลย
มันยังไง
เออ
เวลาไม่พอ
คะ
อ๋ออ๋อเห็นอ้าว
กอง มันมีคนนิดเดียวบางอันเราประหยัดได้ก็จะได้ประหยัดแล้วเราก็จะไปขอจะได้ไปของงบไปทำอย่างอื่น
อ๋อ อ๋อก็เลยเลือกเชลก่อนเสมอ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเสียบไอ้
เอ้ย
อย่าดิ
อย่าเสียบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลามีโอกาสแต่งหน้ามิเชลเดี๋ยวเผลอตบตบมันหน่อย
เอ
อ๋อ
เออ
อ ต่อไปเราเข้าสู่ช่วงเกมกันดีกว่าพี่วิว
มาค่ะ
มา
อุ้ย
มาละมาละพี่วิวช่วงต่อไป
มาแล้ว
มามามา
ช่วงเล่นเกม
เล่นเกมเล่นอะไรแต่มันอาจจะไม่ได้ดูเล่นๆก็ได้กับผู้หญิงคนนี้นะ
เออ
มันเป็นเกมของชีเหรอ
มันเป็นเกมที่ชีถนัดมันเป็นทางของชี
เอ อ
เออ
มาเริ่มกันเลยนี่อยากฟังมากแล้วรอฟังมาก
ทำมา
พร้อมนะคะ
พี่ไม่บอกชื่อเกมหนูก่อนเหรอคะ
เอารอ
<laughs>
โอเคมาเข้าสู่ช่วงเกมถามไวตอบไว
ไป
เออ
นี่แหละทางของชี
คือถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะ
โอเค
โอเคมาพร้อมมา
มา
ตั้งสติก่อน
มาเริ่มเลยนะหนึ่งสองสามถ้าขอพรวิเศษได้หนึ่งข้อคุณจะขออะไรจากพรนั้น
อยากมีเวลาเพิ่มค่ะ
ถ้าคุณพูดกับสัตว์ได้หนึ่งชนิดคุณจะพูดกับสัตว์ว่าอะไร
แม่รักลูกนะเออ
เออ
ถ้าไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้วพบว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน24ชั่วโมงภายใน24ชั่วโมงนั้นคุณจะทำอะไร
อืม หนูจะไปขอโทษคนที่หนูเคยทำผิด
โอ้ย
อืม
ในวินาทีนี้คุณมีเงินเพียง1 บาทคุณใช้เงิน1 บาทนั้นทำอะไร
เก็บใส่กระเป๋าค่ะไม่ใช้ซื้ออะไรได้ป่ะเดียว
ถูก หักคอหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอไอ้เท่งจากบทความข้างต้นทำไมต้องหัก
ไม่รู้ค่ะถามไอ้เท่งว่ามันทำอะไรมาเออ
จีเนียส โอ้ genius อ่ะ
เฮ้ยไหวอยู่นะ
เออแล้วเขาตอบแบบมันดูดีอ่ะเออมันดูดีอ่ะอ่ะเมื่อกี้มันอาจจะง่ายไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาเจอ signature ของรายการเรา
แต่ละคำตอบมันก็อันนั้นอยู่นะ หรอ signature
มันอาจจะตายได้เลยนะคะคุณเก่งอย่างที่ไหนมาไม่รู้ว่าตายที่นี่เลยนะคะ
มีอีกเหรอ โอเคค่ะ
เออ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยมา3คำให้คุณเชื่อมกันให้ได้ออกมาเป็นสิ่งที่คุณอยากจะพูดและนี่คือโจทย์ของเราค่ะ1
ระวัง
บวก 1 บวก 5
1บวก1บวก5เท่ากับ7นะคะแต่ว่าถ้า555คือขำหน้าหนูค่ะขอบคุณค่ะ
โคตร genius อ่ะ
นี่คือแบบเป๊ะอะจบประโยคได้เป๊ะเลยอะ
เอา
สั้นไม่ต้องเยินเยอะเฮ้ยชีเลิศอ่ะ
ก็ มันไม่รู้
อุ้ยแล้วอันนี้แบบอยากรู้มากเลย
ค่ะ
อยากสนิทกับใครมากที่สุดในนั้นในกองที่จะต้องเข้าไป
อืมเอาจริงนี้ก็ยังไม่ได้เจอทุกจังหวัดเหมือนกันนะแต่คิดว่าแบบไม่รู้ชื่ออะแต่อยากสนิทกับจังหวัดที่สบายๆไม่คิดอะไรมาก เออเราก็ไม่รู้จริงๆ <laughs> เพราะว่าเราเจอคนน้อยมากแบบว่าก็มาคุยกันได้ค่ะเราแบบเป็นคนอยู่สบายๆอย่าไปคิดมากจังหวัดไหนก็ได้เวลคัมทุกจังหวัดใช้คำนี้ละกัน
แล้วแบบสงครามนางงามกันจริงๆป่ะเชฟเคยเจอป่ะ
อุ้ย
ก็ต้องถามว่ากองเนี้ยมีไหม
ฟังนะมี
พูดได้ปะ
<laughs> เออ
ฟังนะตัวดีอยู่นี่นี่นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้กันเองนะ
ตัวปั่นอะตัวปั่นกระแสอยู่นี้
อ๋อ
นี่ชอบมากการตีกันการแบบ
คนไทยอย่าเพิ่งให้อภัยกันนะคะ
ไม่หรอกบางอย่างมันต้องระงับด้วยการด่านึกออกป่ะมันคือรสชาติของการแข่งขันไม่งั้นเราจะแบบ
เข้าใจเข้าใจมันก็คงมีแหละเออแต่ว่าเราก็จะเลือกทำสงครามในแบบที่เรายังไม่รู้สึกปวดประสาทคือไม่ทำใครก่อนเออแต่ว่าถ้ามีใครมาทำเราก็ป้องกันตัวเองอย่าให้มันล้ำลึกเข้ามามากกว่านั้นประมาณนี้
แต่ยังไม่เคยเจอแบบรุนแรงใช่ไหม
มันอาจจะเจอปีนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
ว้ายรอดูนี่แหละนี่แหละเสน่ห์ของการเป็นนางงามถูกต้อง
ฉันจะทำมันเอง
<laughs> เออคือแค่รู้สึกว่าแบบปีที่แล้วมันสงบดีนะ <laughs> ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
เอ อ โอเคอยากให้เฌอเอมฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ช่องทางการติดตามนะคะ ก็จะมีแฟนดอมค่ะ ชื่อทีมเฌอเอมเลย อันนี้ก็คือชื่อแบบไม่พลิกแพลงอะไรมาก อยากให้ทุกคนเป็นทีมเดียวกันนะคะ แล้วก็ TikTok Twitter ชื่อเดียวกัน Real เฌอเอมค่ะ เป็น Account ตั้งที่หลังคนเลยถามว่าตัวจริงไหม ส่วน IG ค่ะ ตั้งอันแรกค่ะใช้ชื่อเฌอเอมเฉยๆ
โอเค
ไงวันนี้ขอบคุณมากสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักเฌอเอมมากขึ้นด้วย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ทุกคนรอดูว่า
จริงๆชีก็ตลกอยู่
เข้า กองจะเป็นลุกยังไง
ใช่รอดู
ตลกเสมอบอกเลย
ลาไปแล้วค่ะกับรายการ
บ้าน
บ้าน
บ้านนางงามขี้เม
นางงามขี้เม ว
ใช
เอมลองพูดคำว่าฟังหน่อยดิ
่ คือเอาจริงๆป่ะตอนเมื่อกี้พูดกับสัตว์ได้ประโยชน์เนี่ยพูดอะไรเกือบพูด ไม่แน่ใจว่าทำไมเราต้องอยากบอกมันอย่างไง
แต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ
อัน
มัน
คำว่าเฮียมันยังดู
นี้น่ารักเลยอ่ะ
ได้
แบบ
ไม่แต่จริงๆนี่คือพูดตามเหมือนนะคอมเลยแบบไอ้
อ๋อ ไม่แต่ว่าไอ้เขาก็ยังดูเป็นแบบ
หรอ
เงือก